ก่อนอื่นนะคะเราก็เตรียมมันฝรั่งมานะคะล้างให้เรียบร้อยผ่ามาครึ่งหัวนะคะครึ่งหัวนี่ใช้ตามขวางแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้สี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ หั่นไปเลย หั่นมาครึ่งหัวนะคะเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆประมาณ ครึ่งเซนนะคะประมาณครึ่งเซนหรือ1เซนแค่นั้นเองนะคะถ้าครึ่งเซนก็อาจจะเล็กไปนะคะใช้ประมาณ1เซน พอหั่นได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะตั้งน้ำให้เดือดนำมันฝรั่งที่เราหั่นไว้ลงไปลวกนะคะ ต้มนะคะต้มให้สุกก่อนประมาณ 7-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวรอให้สุกก่อน มันฝรั่งของเราหั่นนะคะชิ้นมันเล็กเราไม่ต้องต้มนานนะคะต้มประมาณ 5-7 นาทีก็พอนะคะอันนี้เราต้มมาประมาณเกือบ5 นาทีกว่าๆแล้วนะคะยังไม่ถึง7 นาที เดี๋ยวเราลองตักดูนิดนึงนะคะถ้าสุกก็โอเคใช้ได้ อันนี้มันฝรั่งเราสุกแล้วนะคะไม่ต้องถึง7 นาทีก็ได้แค่นี้เราก็พอแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟได้เลย หลังจากปิดไฟเสร็จแล้วเราก็ตักออกนะคะ ตักมันฝรั่งขึ้นจากน้ำ ต่อไปเราเตรียมถ้วยนะคะเตรียมถ้วยมา2 ใบ เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่านะคะ หลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปนี้เสร็จแล้ว มันฝรั่งที่เราต้มสุกเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็แบ่งใส่ถ้วยแบ่งเท่าๆกัน เตรียมสีผสมอาหารนะคะสีแดงใส่ลงไป อันนี้สีผสมอาหารสีเขียวนะคะใส่ลงไป อันนี้เป็นสีเขียว เราแช่ไว้นะคะให้แช่อยู่ในสีประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเราจะแช่ไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็สีแดงแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เราแช่มันฝรั่งไว้ครบครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เทมันฝรั่งออกนะคะใส่กระชอน กรองนะคะ ของเราใส่ถ้วยไว้ อันสีเขียวนี่ก็เช่นกันนะคะเราก็กรอง ตอนนี้เราก็ได้มันฝรั่งสองสีนะคะสีสวยๆแบบนี้ เรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมถ้วยมา2ใบนะคะ เตรียมน้ำเปล่า มา1ถ้วยตวง น้ำเปล่า1ถ้วยตวงนี้แบ่งใส่ถ้วย ถ้วยละครึ่งนะคะอันนี้ก็ครึ่งถ้วย อันนี้ก็ครึ่งถ้วย แบ่งน้ำเปล่าเป็น2ส่วนนะคะส่วนละครึ่งถ้วยนี่ก็ครึ่งถ้วยนี่ก็ครึ่งถ้วย ถ้วยแรกนะคะเตรียมแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าเตรียมมา1ช้อนโต๊ะนะคะเตรียมแป้งข้าวเจ้ามา1ช้อนโต๊ะแล้วก็เทใส่ไปถ้วยที่1ใช้ช้อนนะคะช้อนคนให้แป้งละลาย ส่วนที่1แป้งข้าวเจ้าละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปถ้วยใบที่2เตรียมวุ้นผงนะคะเตรียมมา1ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะเตรียมวุ้นผง1ช้อนโต๊ะเทวุ้นผงลงไป แต่แล้วก็คนให้ละลายเหมือนกัน คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ หลังจากเตรียม2ส่วนนี้ต่อไปนะคะต่อไป เตรียมนมสดนะคะเตรียมมา1ถ้วยนะคะนมสด1ถ้วยนะคะ ตอนนี้เราเตรียมส่วนผสมไว้3อย่างนะคะอันนี้น้ำครึ่งถ้วยใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป1ช้อนโต๊ะอันนี้ก็น้ำครึ่งถ้วยใส่ผงวุ้นลงไป1ช้อนโต๊ะส่วนอันนี้คือนมสดนะคะ1ถ้วย ต่อไปนะคะนำหม้อมาตั้งไฟ ใส่นมสด1ถ้วยลงไปนะคะนมสด1ถ้วยแล้วก็ใส่ลงไป หลังจากที่เราเทนมสดใส่หม้อนะคะเราก็คนใช้ช้อนคน ระหว่างคนนะคะใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะเกลือ คนต่อไปให้ละลายนะคะ ข้อเสนอแนะของเรานะคะถ้าใครไม่มีนมสดเราสามารถใช้กะทิสดแทนนมสดก็ได้นะคะเราสามารถปรับเปลี่ยนดัดแปลงสูตรได้สูตรของเราเป็นนมสดนะคะแต่ถ้าท่านไม่มีนมสดท่านมีกะทิกล่องก็สามารถใช้กะทิกล่องแทนก็ได้อันนี้ปรับเปลี่ยนสูตรได้นะคะ ในอัตราส่วนที่เท่ากันพอเราคนจนนมนี้เดือดนะคะพอให้นมเดือดอย่างนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ผงวุ้นที่เราละลายไว้นะคะผงวุ้นที่เราละลายไว้เราก็มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ เทผงวุ้นแล้วเราก็คนต่อนะคะ หลังจากที่เราเทผงวุ้นลงไปแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ คนจนกว่าเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆ เพราะเราต้องการให้วุ้นที่เราเทไปเมื่อสักครู่นี้ละลายแล้วก็สุกนะคะ เราจึงคนไปเรื่อยๆ รอจนกว่าผงวุ้นจะสุก คือรอให้น้ำเดือดนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไป หลังจากวุ้นละลายแล้วก็เดือดอย่างนี้แล้วเรานำแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าที่ละลายน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แป้งข้าวเจ้าที่ละลายน้ำเตรียมไว้คนนะคะ คนให้แป้งละลาย เสร็จแล้วเราก็เทแป้งลงไปนะคะ เทแป้งลงไป คนต่ออีกนะคะ คนต่อไปเรื่อยๆจนแป้งสุก ระหว่างที่คนนะคะ ระหว่างที่คน เตรียมน้ำตาลทรายมานะคะ เตรียมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเตรียมมา3/4ถ้วย ใส่น้ำตาลทรายลงไป3/4ถ้วย พอคนจนแป้งสุกดีแล้ว น้ำตาลทรายละลายหมดแล้ว เราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟได้เลยจ้า ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เตรียมถ้วยเปล่ามา1ใบ ตัก นะ ตักสีเขียวใส่ แล้วก็ตักสีแดง ใส่ แล้วเราก็คนนะคะ คนสีเขียวสีแดงให้เข้ากัน อันนี้คละสีนะคะ ถ้วยนี้คละสี เขียวแดงคละสี ส่วนถ้วยนี้ก็เขียวเขียวนะคะ ส่วนถ้วยนี้ก็แดงแยกไปแบบนี้นะคะ คละสีแบบนี้ เราก็เตรียมแก้วมานะคะ เตรียมแก้ว แก้วนี้เราใส่สีเขียว ขาเขียวอย่างเดียว แก้วนี้ใส่เขียวอย่างเดียวนะคะ ส่วนแก้วนี้ก็ใส่แดง ใส่แดงอย่างเดียว ใส่สีแดงอย่างเดียว ส่วนแก้วนี้นะคะ ใส่เขียวใส่แดงสลับกันไว้แบบนี้ เอาที่ผสมกัน อันนี้ก็จะมีทั้งเขียวทั้งแดงนะคะ หลังจากที่เราใส่แก้วที่สวยอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็นำพิมพ์วุ้นที่เป็นรูปการ์ตูนนะคะ เอามาใส่นะคะ เราก็ตักอันนี้ใส่ลงไปอีกนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆ อันนี้ใส่หลายๆสีนะคะ แล้วแต่เรานะคะ ก็ใส่ลงไป เราก็วุ้นนะคะ วุ้นที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วเราก็ตักมาใส่นะคะ ตักมาใส่ แก้ว ค่อยๆใส่แก้วลงไป หลังจากเราใส่พิมพ์อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งวุ้นไว้ให้เซ็ตตัวก่อนนะคะทิ้งไว้ประมาณสัก20กว่านาทีนะคะ แล้วก็เซ็ตตัวแล้วเราก็แคะออก เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ
ตอนนี้วุ้นของเราพอเซตตัวเสร็จแล้วเราก็แคะออกจากพิมพ์นะคะ ออกจากแก้วออกจากพิมพ์วุ้น ที่เป็นรูปตัวการ์ตูนก็ออกจากพิมพ์วุ้นสีเขียวๆเมื่อสักครู่นี้ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ วุ้นของเรานะคะ ตัววุ้นก็จะกรอบนะคะ ตัวมันฝรั่งก็จะกรอบกรุบกรอบ ถ้าใครที่กินทับทิมกรอบลักษณะรสชาติก็จะเหมือนแบบนั้น เห็นไหมคะน่าทานมากเด็กๆก็ชอบ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะจ๊ะพบกับวิธีการทำขนมกับเราในครั้งต่อไปจ้า